นิคมสหกรณ์แม่แตง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ ได้ดำเนินกิจกรรมโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนที่ หนึ่ง การสนับสนุนขององค์กร และการมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน ได้ประกาศโครงการการเสริมสร้างสมดุลชีวิตเป็นนโยบายของหน่วยงาน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน โครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิต และมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบ ให้บุคลากรในหน่วยงานได้รับทราบ มีการตรวจประเมินผลจำนวนสองครั้ง บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมทุกกิจกรรม ส่วนที่ สอง เกณฑ์สะอาด ได้กำหนดพื้นที่ใช้ทำงานอย่างชัดเจน พร้อมมีป้ายแผนผังหน่วยงานแสดงบอกไว้ แขวนอุปกรณ์วัสดุต่างๆ เป็นระเบียบเรียบร้อย
หน้าต่าง ประตู ขั้นบันได อยู่ในสภาพดี และดูแลทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ
มีป้ายหน่วยงานติดอยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัดเจน พื้นทางเดินมีลักษณะเรียบ มีสภาพดี ไม่ชำรุด บนโต๊ะทำงานมีป้ายชื่อ และมีวัสดุอุปกรณ์เป็นระเบียบเรียบร้อย โต๊ะกลาง วางอุปกรณ์ไม่เกิน สิบ อย่าง มีจุดรับประทานอาหารว่าง มุมกาแฟ ชั้นเก็บเอกสาร ระบุชื่อแฟ้ม เลขที่แฟ้ม จัดเก็บอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เครื่องโทรศัพท์ เครื่องโทรสาร มีสภาพพร้อมใช้งาน เครื่องคอมพิวเตอร์ มีการจัดอุปกรณ์อย่างเป็นระเบียบ จัดวางวัสดุครุภัณฑ์อย่างเป็นระเบียบ หยิบใช้งานได้สะดวก ห้องน้ำมีความสะอาด มีสภาพพร้อมใช้งาน มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ ระบายอากาศได้ดี กิจกรรม Big Cleaning Day ครั้งที่ หนึ่ง ทำความสะอาดภายในสำนักงาน กิจกรรม Big Cleaning Day ครั้งที่ สอง ทำความสะอาดภายนอกสำนักงาน
เกณฑ์ความปลอดภัย มีแผนที่เส้นทางการหนีไฟ และแผนการป้องกันระงับอัคคีภัย อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน จัดให้มีจุดจอดสำหรับเจ้าหน้าที่และผู้มาติดต่อราชการ
เกณฑ์สิ่งแวดล้อมดี มีแสงสว่างที่เพียงพอในการทำงาน มีการระบายอากาศที่ดี อุณหภูมิเหมาะสม ไม่มีเสียงดังรบกวนคนทำงานในห้อง มีการจัดการที่รองรับขยะ แยกขยะเปียกแห้ง
มีป้ายบอกทางเข้าออกและเส้นทางเดินรถ รอบอาคารสำนักงานมีภูมิทัศน์ที่สวยงาม
เกณฑ์มีสุขนิสัย โต๊ะทำงานจัดวางเอกสารเป็นระเบียบเรียบร้อย กิจกรรมลดเลิกบุหรี่และสิ่งเสพติด มีกระดานความรู้โทษของบุหรี่ รวมทั้งป้ายห้ามสูบบุหรี่ในอาคารสำนักงาน และมีบริเวณเขตสูบบุหรี่ เป็นพื้นที่เฉพาะ มีกระดานข้อมูลด้านสุขภาพ และมีตู้ยารักษาพยาบาลในหน่วยงาน กิจกรรมออกกำลังกายร่วมกัน บริเวณโต๊ะทำงาน และสถานที่รอบๆนิคม ทำให้บุคลากรในหน่วยงาน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง กิจกรรมลดการเผา ทำสวนรักโลก ทั้งนี้ยังเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานภาคีและชุมชน เช่น กิจกรรมรณรงค์การงดเผาในพื้นที่การเกษตร ทำแนวกันไฟ
นอกจากการปฏิบัติตามเกณฑ์ดังกล่าวแล้ว ยังมีการส่งเสริมประเพณีที่ดีงาม ได้แก่ กิจกรรมรดน้ำดำหัวจากผู้ใหญ่ที่เคารพ การทำบุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสำนักงาน รวมทั้งกิจกรรมส่งเสริมการมีส่วนร่วม ได้แก่ การปลูกพืชผักสวนครัวในบริเวณพื้นที่นิคมสหกรณ์แม่แตง เพื่อเป็นวัตถุดิบอาหารกลางวันทานร่วมกัน ลดรายจ่าย และยังสร้างความสัมพันธ์แก่บุคลากร